สบายดีลุงใหญ่
จ้าจ้าสบายดี
ยังซื้อยังมาต้อนช้างเนี่ย
ชื่อ ร้อย
โอ้เอ็มร้อยน้ำ
แล้วก็น้ำเขียวแล้วก็ขนม
อืมเอาขนมมาต้อนไผขนมนะ
ที่บ่พอเล็กน้อย
<laughs> ขอบใจได้ไหมนะ เอ้ย <laughs> อ่า ขอบใจได้ไหม
ใจเด้อ
เออขอบใจเด้ออ่ะแต่งกันกินได้ลูกเด้อ บ่ทุเนาะเอออันนั้น
ขอบใจ
อืมเอาผู้บังเสาใช่ไหมมา อ่า
ใจ
เอ้ยเนาะ <laughs> ซื้อขนมมาฝากเล็กน้อย
ช่องทางติดต่อ
อ่าสบายดีอีกเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ วันนี้บ่าวสีพองก็เดินทางมา บ้านสาวต้อยเนาะบ้านส่ง นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะก็มาอัปเดตเบิ่งว่าทางงาน ทางผู้หลักผู้ใหญ่ได้มอบหมายงานให้ลุงใหญ่เนาะ มอบมอบเวียกว่าจะจะให้ทางครอบครัวสาวต้อยเพิ่น แล้วก็ทาง ขุดสร้างเฮาก็สิมาเบิ่งว่าเพิ่นขุดได้จักเม็ดแล้วเนาะ เราก็สิมาเบิ่งกันว่า เลิกส่ำใดแล้วหรือว่าเห็นน้ำแล้วบ่เนาะ เห็นเด็กน้อยเป็นแต่เพลงแต่มันสบายดีน้องล่ะ โอ้เฮ็ดหยังอยู่นี่ นี่กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินเก่า
กินกับหยัง
กินกับเสียงหมู
ฮะ
กินกับเสียงหมู
เขียบหมูแซ่บบ่ มื้ออื่นไปโรงเรียนบ่มื้ออื่น ฮะ บ่ได้ไปโรงเรียน
อืม
เพิ่นหยุดบ่
บ่สำบาย
โอ้เป็นไข้
อืม
โอ้เพิ่นเป็นไข้บ่แม่ อืมเนาะช่วงนี้มันก็อากาศก็ ร้อนอบอ้าวอีหลีซุมื้อนี้ก็เนาะแม่ อ่ะสบายดีแม่ โดยสบายดี ป้าหน่อไม้มาใช้หามาแต่เช้าแท้นี่
มาแต่หน้าออกไปเมื่อหน้า
เมื่อวานนี้บ่หรือว่าเช้านี้เนี่ย
เมื่อเช้านี่แหละฮะเขามาวันหนึ่งนี่
ป้าเด้อหลายเด้
แต่เช้าอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดนะ
โดยโดยโดย เพิ่นขุดได้เลิกเติบแล้วบ่เนาะ
สี่เมตรประมาณ
อืม ฮะ
สี่เมตร
อ่าสบายดีพ่อ
อ่าสบาย
อืมประมาณจักแม่นก็จะว่า
สี่
ป้า เพิ่นได้ใช้อิ่วแบบดึงเอาบัดนี้เนาะ
อืม
เออดึงเอาแล้วบาดนี้มันเลิก
อื ม ทางพ่อก็หาก็มาแต่นาบ่
โอ้ยไปน้ำกันไปหาหน่อไม้
อืม
ไปเจ็บกลางหลัง
นอน ฮะ
เจ็บอันนี้
เป็นหยังอะน่ะ
เจ็บนี่
เอาไปยกหนักบ่จักบ่
บ่ มันเคยเจ็บ
เออท่าอย่ามองบ่เดี๋ยวนี้
อืมจ้า
บ่ได้นอนนาบ่ได้นอนนาติเนาะ
บ่
อืมนอนเรือนออกไปมื้อเช้านี้เนาะนี่
บ่ อืม
อ๋อถือว่าหลายๆเด้นี่
หาส
บ่ได้แกงตอนเที่ยง <laughs> อืม อ่าเดี๋ยวสิเข้าไปส่องเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะว่าได้ส่ำใดเลิกส่ำใดแล้ว
เออ
มาอัปเดตกันก่อน อ่าลุงใหญ่เพิ่นก็สัมภาษณ์อยู่ป๊าโอ้ที่ดินที่ว่าเพิ่นคอดขึ้นมาก็บักละหลายนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะโกจกโก้อยู่โอ้ยเนาะสิเลิกเติบแล้วบาดนี้
ลงกันได้ไดนี่นะ
โอเคเนาะเพิ่นจักเพิ่นขุดได้ส่ำใดแล้วสิไปเข้าไปถามก่อนอ่ะสบายดีเด้อทุกคนเด้อ
อ้าวสบายดีสบายดี
เด้อสบายดี ว้าสบายดีเด้อสร้างเป็นจังไดฮอดน้ำแล้วบ่
นี่นะ ปันไดนี่มันชุบนี่
ยังบ่
เออปันไดทำนี่
อื มใกล้แล้วเนาะมันชุ่มเลยเนาะ
อืมไปนะสิบเมตรเล็กเลย
มามาชมก่อนได้จักเม็ดแล้วนี่แทกเบิ่งแล้วบ่
สี่ห้าเมตรนี่แหละ
ฮะ
เบิ่งในเบิ่งในตานี่ประมาณห้าหกเมตร
สี่ห้าเมตรนี่ อืมได้นี่แหละ
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนั้นแหละ
แม่น เบิ่งในตานี่
อ๋อลึกอีหลี
ได้อยู่ห้าเมตร
อืม
อ๋อ
ก็ยังบ่โดนหรอกคันมาคู่มือยังยังเกือบถึงน้ำหมดแหละ
เห็นอยู่บ่ <laughs> มืดคืออยู่ โอ้
เออ
ยเนาะ
เอา
เฮ้ยเนาะคนอยู่ในพุ่นเด้
บัดเพิ่นบัดไข้
เออเพิ่นไข้
ซักยาว่าดีว่าเมียเพิ่นเอาซักยา
อากาศร้อน
โอ้
แล้วติดเข็มละแสนละโตมาแสนปลายว่ะ
อ๋อ
เนาะ
นั่นแล้วเขาเขาเห็นประจำเด้
ไผเป็นไข้น่ะ สบายดีเด้อคนทางลุ่มเด้อ
เออสบายดี
ป๊าดโตไปลึกเลย
พี่น้องเบิ่งดีซูมซูม
มันจะตำนี้แล้วขุดสองมือเนาะ
ซูมขึ้นมาให้เบิ่ง
เป็นจะได้ฮ้อนบ่
เบิ่งเหือเพิ่นน่ะ
ฮ้อนนะเนี่ยเหือ
เพราะตอนแรกมือนะแห้ง
ฮ้อนได้อยู่ลุ่มเนาะ
มันเอาได้
ห่อนแห้งนี่ตอนแรกมันขึ้นมาหนึ่ง
อ๋
อืม
เมื่อก่อนนี่มันฮ้อนมันเอาอยู่เทิงก็
อโต
เบิ่งแน่เหือเพิ่นน่ะ
ยังเอา
ลงไปทำไพ่เผาเลย
พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
ไปลึกเลย
อยู่ลุ่มในนี่เอาซูมขึ้นมาให้เบิ่งประมาณหกเมตรทีนี้นะ
ใจยาวจะหันใจได้อยู่ใจสั่นวันใจไม่ได้
อืมจะเป็นอะไรเบิ่งแน่
ได้ลงไปก็ขึ้นมาย่างตายบ่ดอกมือสำอาบน้ำนะ
มือนั้นเด้
หนึ่งมามันฮ้อนเนาะ
อ๋อ
ห่อนเลย
มันฮ้อนดีๆเด้พี่น้องเอ้ย
เออฮ้อนเอาได้
เอาสิเปลี่ยนกันแบบใดนี่น่ะ
ฮะ
คนละเม็ดบ่หรือว่าคนละ
ไปลงก็ลง
บ่ไผเมื่อยแล้วก็ขึ้น
บ่
เมื่อยก็
มา
เมื่อยแล้วก็เปลี่ยนเลย
เปลี่ยน
อ๋อ
เมื่อยแล้วก็เปลี่ยน
เมื่อยแล้วก็เปลี่ยน
ยันว่า
ไปลงก็
เลย
ผู้ขึ้นมาก็ดึงต่อนี่นี่แหละนี่
ลงบัดนี้ลงเลย
โอ้
ขึ้นมาก็บ่ได้นางหรอกขึ้นมาก็ได้ดึงแบบนี้แหละนี่
นี่พี่น้อง
อืมถือว่าได้หยุดไปจากมื้อนี่
สองมือแล้ว
สองมือ
โอ
บ่ส้บาย
ไผไผบ่สบาย
บ่สบายเลย
เด้หัวหน้าเพิ่นนะ
อื
พักยาว่า
ม
หัวหน้าใหญ่เพิ่นนะ
หาไข้แน่แล้วบ่เดี๋ยวนี้
เช้าเช้าแล้วบ่มื้อนี้นะ
ใช่แน่เลย
โอ
เอ
ไปแล้วจัง
้
อเอา
มานี่
แม่นๆๆๆ
อากาศมันก็เปลี่ยนอากาศก็ร้อนอบอ้าวซุมื้อนี้ก็ได้
พอพอเฮ็ดได้ก็มาว่าอยู่นำกันแหล้ว ลงบ่ได้ก็มาอยู่เทิงแบบนี้แล้วว่าน้ำกันไปก่อน
อืมเปลี่ยนกันเนาะ
อืม
มันก็เพราะว่าเพิ่นเกี่ยวกับปอดพร้อมเด้พวกนี่เฮ็ดใต้ดินนี่มันเป็นแน่นๆเลย
โอ้
ปอดขึ้น
ปอดขึ้นน้ำจำยิงน้อยพุ่นเด้
เออแนวมาแล้วป้อปัญญาหันืใจบ่
อ ม
ไอ
ได้มันอยู่หลุมบุเนาะ
เอ้ามันหันใจฝืดเด้อยู่ลุม
พัก
ใช้
แม่น
ยาเข็มละแสนปลาย
ว่ามันง่าย
มันสิถึงน้ำยังบ่
ป๊าทักยานะโอ้ยเนาะ
เข็มแสนสิบ
เพิ่นไป
นี่เด้นี่มันก็ชุ่มเลยน่ะ
ซักยา
โอ
เออคือใก้ล้แล้วเนาะ
มันยุ่มเลยนี่
ใช่เลยไปไปไปเถาะ
บ่แม่นชุมเหือบ่
บ่
<laughs> ยันว่าชุมเหือแล้วย่อยลง
ฮ้อนดีได้เนาะ
กับบ่โดนคันมาเฮ็ดคู่มือคันคันบ่เคิกสองมือยังกลัวนี่แหล้วมันจะปิ้งแล้วปั่น
มันถึงจังก็เฮ็ดกูมือน่ะ
อืม
เจ็บเป็นหัวหน้า
ว่าแล้วเนาะแม่นแม่นแม่น
สู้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  เนาะ
เฮ็ดแล้วมันเฮ็ดบ่ได้
สู้ไปสู้ไป
อืมชุ่มไปชุ่มไปเลย
มันเจ็บเป็นนะ
อ่าๆสู้สู้เป็นกำลังใจ
หากคิดว่าจักเม็ดสิเห็นน้ำ
มีน้ำเย็นกินแล้วบ่มื้อนี้นะ
ประมาณสิบกว่าเมตรนี่แหละ
สิบกว่าเมตรนี่ถึง
อื
สิบเอ็ดเมตรหรือ
ม
บ่มีน้ำแข็งขายบ่
ว่านี่นี่แหละนะ
สิบเอ็ดเม็ดก็เห็นน้ำเลยเนาะ
แถวนี้
อ่านั่นแหละ
มันสิเลิกไปทั้งสิบเมตรเนาะ
คันว่า
โดย
มันธรรมดาเนาะ
ว้าตะข้อยว่าลึกเลยเด้นี่
เออ
อ๋อ
ห้าหกเมตรแล้วเด้มันก็เลิกเติบแล้ว เออ
เพื่อแปดเมตรแปดเมตรเก้าเมตรเลี้ยวเห็นดอก
เออแต่เก้าเมตรที่ปิ้นกว่านี้เลย
ป๊า
เลี้ยวเห็นคนดอก
เหรอ
เออ
อื
แต่ไม่เก้าเมตรเห็นบอกคอย
ม
อืมแซ่บให้น้ำเพือกเลยน่ะ
คอยขุดสร้างตัวนั้นนะ
ยินแต่เสียงถือแล้ว มันจะเป็นบ่ายแล้วแล้วบ่เห็นเลยคน
เห็นน้ำนั้นสร้างตัวเนื้อนะสร้างใกล้กระท่อมคอยฮะ
อืม
เก้าเมตร
ป๊าเห็นน้ำแล้วเนาะ
น้ำ ม้วน้ำนะ
ต่ำ
โอ
มันต่ำเนี่ยมันฉายห้องนะ
้ อืม
ทิศนั้นเทิงจูบคอยมันขึ้นมาแหละ
อืมเก้าเมตรก็เห็นน้ำอันนี้
เออ
ประมาณจักเมตรก็เมื่อกี้หกเมตรบ่
อืม
อ๋อ
ก็ยัง
เลิกเลย
ยังบ่หลายคันมาคู่มือนี่นี่เนี่ยมันก็
อุ่นใจอุ่นใจดอกดินชุ่มเลยอุ่นใจ
ประมาณสองสามมื้อนี่ก็เห็นแล้วน้ำนะ
หึ
มันก็ดินแห้งอยู่แล้ว
คันว่าสิบ
เอามาชุ่มน่ะเลิกได้
อืม
คันอยู่ในคาดหมายว่าสิบเอ็ดเห็นน้ำมันนะ
คิดเป็นโอ้โหยังเห็นเด้อ
สองสามมื้อก็เห็น
อันนี้มันชุ่มชุ่มน้ำเลยมาชุ่มมาช้ำ
น้ำนะ คันทมานี่นี่
ป๊ามื้อนี้ก็สิได้จักเม็ดเด้มื้อ
โอ้
เออมื้อนั้นยังได้สองอยู่แล้ววะ
สองบ่
เฮ็ดแบบนี้แหละได้สอง
อืม
มื้อนี้ฮะเด้นี่ลงสองตานี่
บ่ลงไปอีกขุดอีกมันอ่อนจั่งสิได้ไวเนาะ
เออ
อืมไว้
ได้อยู่แบบนี้แล้วนี่
อื
มื้อนั้นมันช้าในตัวนั้นได้
ม
นี่
ช้าน้ำมันหิน
โอ้นี่ๆเนาะชั้นหินนี่เนาะ
เออมันหิน
อ้าวกินมันการนะนะกินขาวปนนะ
เอา
อื
เห็นบ่
สไลด์ให้ซับ
ม ป๊าดโต
เอาเล็กสไลด์ได้มาซับ
ก็พ้อแขกบ่อนแข็งอยู่ซั้นเนาะ
เออข้อหมวกแข็งนี่
เนี่ยมีแบบ
อื
หินเทิง
น้อยเดียวอยู่
ม
หาหกสิบได้หาป่านนั้นยังบ่ได้ง่ายได้
โดย
เอาสไลด์ให้เจ้าเพิ่นเอาสไลด์ <laughs> ซับมือ
<laughs>
โอ้
หลังจากวิดดินแห้นี่ก็ไคแน่เนาะบัดนี้
อืมใช่นะ
มันอ่อนเลยเด้บัดนี้
อื
มันลงแล้วมัน
ม
การที่ดินการนี่ได้ดินการขาวๆนี่
ไป
ทำลาย
เวลาลงนี่ได้แขวนเชือกตัวนี้บ่ลงน่ะ
อืม
อืมยันลงตรงนี้
เสือก
ป๊าคักแท้ <laughs> แขนนี้ลงเลย
มันเลิกกระย้อนกันแล้วบัดนี้
ฮะ
เลิกกระย้อนลงย้อนขึ้นนะ
แล้วก็ดึงเอายอ
อืมก็ก็หลายคนเนี่ยดึงเนาะ
หลายคน
สองสามคนนี่แหละ
ทีมงานนี่แหละ
อืม
สามคนนี่แหละย้อนหมอหนึ่งลงกับ สามคนนี่ดึงบ่ไหวก็เกี่ยว้ใส่รักใส่หยังเอาแหล้ว
โอ อืม
แต่สลักไอ้น้ำคอจูดลงน้ำนะ แต่ว่าส่วนลายคันรับมันชิบกว่าเมตรแล้วก็บ่ได้อันนั้นปานใดดอก
ไป
อืม
ไปเลย
คันบ่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดนะเออ
ขาลงเรื่องพุทธ
สมมุติอันเราเฮ็ดแล้วนี่เราเราเราต้องสระบ่
หืม
เราต้องสระบ่น้ำ
ซาแล้วซาเอาน้ำมาได้แล้ว ถ้าควัดเอาน้ำคำแน่ได้
อืม อ้าวสมมุติว่าเฮ็ดแล้วนี่สมมุติว่าปีหน้าหรือว่าปีปีฮื้อจั่งซี้ เราก็สิได้สระบ่
บ่คันเฮาเอาแล้วมันก็แล้ว
อ๋อบ่สระ
น้ำน้ำยังมันลงแล้วน้ำน้ำยังน้ำ
ยามนี่มันยาม
นั่น
น้ำลง
น้ำลงเลยเด้
ก็ปานใด
โอ
ลงน้ำ
ถือ้ว่าเฮาเอาเดือนพุธเดือนสี่นี่
คันเดือนหนึ่งเดือนสองยังไม่ทันลงน้ำแล้วได้ช้ามา
คาได้ คาว่าสิบสามเมตร
อ๋อ
อีกอ่ะ
สิบสี่เมตรใส่น้ำได้สบายแล้วบ่บก
โดย
คือว่าเพราะว่าน้ำนี่มันลง
อื ม
นอกจากมันสิเจือนหรือว่ามีหยังนะ
นี่นะ
โดยโดย
คันแบบนี้ดินแบบนี้สิบ่เจือนเนาะคือแล้วเนาะ
บ่เชื่อเนาะ
เพราะว่าน้ำมันน้ำน้ำน้ำลงนี่
ดินแบบนี้ ดินแบบนี้มันสิบ่เจือน
อืม
มันเดือนหนึ่งเดือนสองน้ำมันได้ลง
คันเฮาควัดแต่ยามฝนน่ะน้ำบ่ทันได้ลงเด้ขุดลงไปนิดนึงมันก็พอน้ำแม่นบ่
มันมันในห้องความในห้องอะไรได้ขวดไหม
โดย
เอาว่านั่นได้ควัดเอาน้ำอีกเทื่อนึงอีกได้
ได้ช้าไหม
โอ
ฟังก็คุดกว่าน่ะ
้
ฟังก็คุดหันอ่อน
จะจ้างเขาลงควัดอีกเทื่อนึงเด้
ถ้าเดือนห้าเนี่ยมันน้ำน้ำน้ำลงนี่
สวบสวบอยู่เบิ่งกว่า
แม่นแม่นแม่น
มันจะเฮิงจังไงจะขุดอะไร
มันลง
คำว่าถึงน้ำคือถึงน้ำแล้วเนาะ
อืม
อืม
โอ
เฮิงหันเบิ่ง
เติมน้ำแล้วเฮาควัดลงไปอีกว่า
้
มันได้น้ำเลยที่ว่า
ควัดเอาน้ำมัน ถือว่าเฮาว่า
ได้เลยแหละเลย
เอาบ่ไหวแล้วซ้ำนี่แหละถือว่ากุ้มแล้วน้ำ
อ๋อ
มันแหละเลยโลด มันบ่ได้พี่พี่หน้ามาแล้วมันได้อีก
อืม
โดย
อันน้ำเดือนหนึ่งเดือนสองแล้วมันได้ช้าใหม่
สิบเอ็ดสิบสองเท่าอานามไปแล้วอะไรถึงอานามไปแล้ว
อืม
อืม
เอาน้ำได้ขึ้นแล้วก็ควัดลงไปอีกเด้
โดย
อืมแล้วทำงาน
ควัดแล้วก็น้ำมาลายแล้วก็ได้อีกเก้าอันบ่ไหวพุ่นแล้ว
ฉันได้ดูดบ่ทันอยู่แล้ว
ได้ดูดบ่ได้แล้วเนาะก็ยอมแล้วเนาะก็
เอ้าสิเอาไดรูดบ่นี่เวลาสระอะ
อืม
เออดูดแน่ได้
เออ ได้
โอ
ได้แล้วไว้ดอก
แล้วสิไหวมันได้เฮาตัก้
ได้เลยดู
เฮาแกนบ่ทันมันดอก
ตักบ่ได้ดอกบ่ทันดอก
<laughs>
น้ำมันออกแห้งเออ
น้ำมันหลายเนาะ
ดึงไว้ดอกดึงน้ำไว้ดอกนี่
ถือว่าส่ำนั้นถือว่าโอเคแล้วเนาะ
เออ
อื
คันเฮา
คันได้ดู
ม
ได้
ได้ดูดบ่ทันเนี่ยได้ดูดบ่บุกเลยถือว่าโอเคแล้ว
โอ
ได้ดูบ่อยากบก้ แม่นได้แล้ว
โดยโดย
แห้งอยู่น้ำแห้ง
คำเฮาเบิ่งว่ามัน
เหมือนแห้ง
สองทอนสามทอนนี่สินะ
โดย
ประมาณนั้นมันปลายสองเมตร
ถ้าสมมุติเวลาท่อลงสิเฮ็ดไว้ได้ซะนี่
คุ้ม
หย่อนลง
ย้อนย้อนตัวนี้บ่
อืม
อืม
เอารถมาลงเด้
โอ้
อืมปอนลงปอนลง
เอารถลง
อื
เอาทอลงเอาเอารถมา
ม รถอันว่าส่งเขามาส่งท่อนี่ฮะ
รถไถนี่แหละ
อืม
ไทยนี่แหละ
รถไถเฮานี่
เอ้ามาเฮ็ดได้ได
เอามา
ที่อ่อนถอลง
นี่แหละถอยเอา
อ๋อมาถอย
อืม
โอ
ถอยก็ใช้เลขถอย
้ <laughs>
แกงหน่อยนี่มันก็ถอย
กิ้ว
อืมแบบนั้นเนาะ
มันก็คอยตู้ลงเออเอาคนเฮาบ่หลายเด้บ่ได้ใส่คนคือแต่ก่อนเด้
เออแม่นๆแม่น
เขาว่าลงท่อพร้อมแล้วเขาขุดไปที่ท่อเลยนี่
แบบว่า ถ้าว่าไปหนาเฮาก็
หมุนหมุน
หมุนใส่เลขหนึ่งไปหนา
อ๋อแนวนั้นเนาะ
บัดสิว่างเลยก็ห้องก่อน
กิ้วอ่ะ
โดยโดยโดย
บัดที่เขาเปลี่ยนเลขอะให้คนงัดท้ายงัดหยังมันแหละ
อืม
บัดมือกันลงกัน สิเห็นอยู่ดอกสิ
โดยโดยโดยสิเดี๋ยวสิ
สิโทรให้เขามา ให้มาอยู่ดอกมาเบิ่งหั่น
โดยโดยแม่น
มือลง
แม่นแม่นแม่นก็สิมาอีกอยู่
เออพอได้ทายเบิ่งกันว่าโอ้เขาลงนี่ได้ได้นะ
<laughs> โดยแม่นก็อยากรู้คือกันเดะนี่
เออ แต่ก่อนมีแต่คนเนาะลงเนาะ
อ๋อ โดย
ขมอนี่ไม่ได้ไข่นี่ห่วยไม่ได้เคิกนี่บ่ว่าได้นี่
แต่ก่อนคนเป็นซิปนะหลุมอยู่นะ
ฮะ
ขมอนี่ไม่ได้เคิกนี่บ่ว่าได้ขุดบ่เคิกช่องมือได้นี่
แต่เก่า
อืม
ขมอนี่บ่ไข่นี่ลองเบิ่งนี่ โอเค
อืม
โอ้ย โอ้กว่านี้
อ่อนอยู่เดะนี่
ครับ อืมอ่อนแล้วอ่อนแล้วบัดนี้มัน
เอาอ่อนอยู่ว่ะจะเบิ่งกว่าที่
อัน
ดินเด้
ขุดขึ้นแล้วไข่อยู่นี่
มันยังคือเฮ็ดเป็นเป็นวงจั่งซั้นน่ะ
โอ้ยมันกว้างเกินเนี่ย
โอ้กว้างเกิน
เออเอามันพอดีทอโลด
อืม ขุดเนี่ยมัน
อื
ลงไปขุดแล้วมันเกินก็ว่าดอกพอดีเรื่องอยู่หักแต่ว่า
ม
เออพอดีงามนะ
อันนี้มันเรื่องเกินเนี่ยเวลาเอาลงทอเฮาบ่ทันได้ถมเด้ เวลาเฮาลง
อืม
ชมมัน
แล้วนี่เรียบร้อยแล้วได้น้ำในในเนี่ยเฮายังบ่ได้ถมเด้
ชมไม่ได้นะ ตั้งปีหนึ่งผมจะชมมัน
เออเพราะว่าลางเทื่อน้ำบ่
งามอยู่
มัน
พอแม่นบ่
พอดี
ยังสิสุดลงอีกอยู่ถอ
โดย
เทื่อน้ำบ่พอเฮาควัดไม้เลยให้มันลงเด้มันตูดลงเด้
บอกไปแล้วมันเคลื่อนลงนี้ ถอมันยังสิเคลื่อนลง
อ๋อ
คันเฮาถมแล้วมันบ่ลง
อยู่ มันสุดลงอีกแล้วไปเลย
ท่อแล้วมันแข็ง เฮาจะได้เพิ่มท่อน้อยท่อหยังไว้ซั่นดอก
อืม
ถอสูงมันก็น่าดอกไปเลยนะไปเลยมันก็เคลื่อนลงมาอีก
แต่ว่าเดือนนี้ครับ คันเอาว่าพอแล้วเดือนนี้แล้วบ่บก เนี่ยก็บ่ได้ควัดเอาว่าพื้นว่าแนวมันในนั่นเขาลงมาแต่ละสางอะนะ
อืม
ก็ตัว
โดย
มันในนั้นเรื่องมัน
สูงก็ มันก็เคลื่อนลงมาไปเลย
อืมต้องบ่เผาถมแต่
คนไปถม
นั่น
มัน
อื
จะเบิ่งกว่า
มาแล้วแหละมันตูด
ม
เนี่ยมันขุดขนาด
ลงน้ำเด้
โดย
ก็อ่อนเลยจะเบิ่งกว่าขุดแค่เดียวขนาดหาดหาดที่บอก
อันนี้
เนาะ
หาดพวกเดียวชิมสิบ่ได้เป็นเม็ด
อ่อนแล้ว นั่นแน่อยู่
หาโพูน
ผ่านมาเฮ็ดคู่มือ
โอ้มันมันบ่ได้ มันบ่ได้สองเมตรสามเมตรพุ่นบ่จ้ะอ่อนแท้นี่เนาะ
เอ้า แน่นอนแล้วแน่นอนแล้วก็ขุดแน่นอนอยู่
อืมหากหากเราใช้เวลา
เออเฮาคอยเฮ็ด
ดึงนี่แหละเนาะ
ดึงขึ้นตักขึ้นเด้
เฮาเมื่อยเฮาคอยเฮ็ดไป
แม่นๆมันช้าตัวนี้เนาะ
อืมเฮาคอยเฮ็ดไป
อืม
ขุดแล้วผัดดึง
แม่น
ตักใส่อีกเด้
อืม
ๆส่วนตักใส่อีก
จะเบิ่งกว่าขุดไปได้ก็บ่ได้บ้านนั้น
อันอ่อนมันอ่อนอยู่
โดยโดย
แข้งจะเฮ็ดรู้แล้วอืม
แต่ว่า เขาขุดแล้วบัดชวนใส่กระถางแก่ขึ้นอีกว่ะ
อืม แม่นๆนะ
ซาตัวนี้เลย
มันก็ไว้ซำนี้แล้ว
อ่าโอเคๆเอาสู้ๆเด้อซะเด้อ
มันบ่ทัน เออ
อืม
เดี๋ยวบ่รบกวนแล้วบัดนี้
โอ้สู้อยู่แล้วคันบ่เจ็บบ่เป็นก็
<laughs> โดย
บ่ได้เคิกดอก
มันเคิกส่งมือเลยเด้
โอ้เจ้
เออมันเจ็บบ่เป็น
ก็มันเคิก
าๆ
นี่แหละเฮ็ดได้ได้แหละ
มันก็กว่านี่เจ้าไปชมมันก็ฮู้เลยแหละ
ๆโดยโดยโดย
เป็นเจ้าเขตได้ไหน
มันจะเลิกยังคิดไม่จะเห็นแหละ
อ๋อเนาะ
อ่านอันมันขี้ดินก็ฮู้เลย
เนาะชุ่มเลยเนาะ
อืม
ลุงมา
คันบ้านมัน
ลุงมาแล้วยังหายว่า
คันบ้านมันเลิกนะขี้ดินนี่มันสวบโลดมันแห้งคุณๆโลด
อื
เรามาเราบ่เห็นเรา
ม
เสือ
หายวะ
นี่ถือว่าใกล้แล้วเนาะ
อืมเสือโลด
โดยโดย
หายแล้วอ่ะ
อ๋อโอเคพ่อพี่น้องเอ้ย
เม็ดจะเห็นแหละนี่ยัง
เลยเราอ่ะ
ทางเพิ่นก็สิแล้วเลยเนาะ
เราอ่ะ
คือว่าใกล้สิฮอดน้ำแล้วว่าซั่นซะ แต่ว่าก็ตามที่สร้างเว้าไปแหล้วเนาะ อ่าก่อนเพิ่นสิพอก็แบบว่าเพิ่นขุด เพิ่นขุดน้ำออกหลายแล้วเวลาเพิ่นเอาไดลงปุ่มแล้วน้ำ ดูดบ่ดูดบ่บกนะแต่ว่า โอเคโอเคแล้วเพิ่นว่าเนาะทางนั้นน้ำก็ได้ อ่าเฮามื้อนี้เราก็มาอัปเดตเบิ่งว่า ไปฮอดไสแล้วเพิ่นก็ประมาณได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ บ่ครึ่งก็กลายครึ่งหน่อยหนึ่งว่าซั่นซะ หกเมตรแล้ว มื้อนี้ก็ได้อยู่จักเจ็ดเมตรแปดเมตรรวมเบิดเลย เนาะมื้อนี้ก็ได้อ่าโอเคขอให้พี่น้องเอ้ย เอา เอาสบายดีลุงใหญ่
จ้าจ้าสบายดี
ยังซื้อยังมาตอนสร้างเนี่ย
ชื่อ เอ็มร้อย
โอ้เอ็มร้อยน้ำ
แล้วก็น้ำเขียวแล้วก็ขนมเพาะ
อืมเอาขนมมาต้อนไผขนมน่ะ
โอ้ สีบ่พอเล็กน้อย ซื้อมาพันพันกินเนาะ
<laughs> อ๋อซื้อขนมมาฝากเด็กน้อยนี่บ่
เออ
โอ้เด็กน้อยก็หลายครับเนาะนี่เนาะ
ไม่เป็นไร
อื
แล้วก็น้ำข้นเค้ก
ม ซื้อน้ำซื้อน้ำเย็น
น้ำเย็น
น้ำก้อนนี่เนาะน้ำเย็นมาให้สร้างเพิ่น <laughs> เออแล้วก็น้ำเป๊ปซี่
ซื้ออันนี้มาให้สร้างเพิ่น
โดยโดยโดย
เพิ่นฮอด อ่ะชื่อ
อากาศมันก็ร้อนช่วงนี้เนาะ
อ่ะเจ้าเอาไปไว้ ขนมให้น้อย
ขอบใจได้ไหมน่ะ
ใจลูก
ใจเพิ่นแน่ลูก
เอ้ ย <laughs> อ่า
ขอบใจเพิ่นแน่
ขอบใจได้ไหมเออขอบใจเด้ออ่ะแต่งกันกินได้ลูกเด้อ
เฮ็ดได้เอาเฮ็ดได้เอา
บ่ทุเนาะเอออันนั้น
บ่ขอบใจเพิ่นจ้า ขอบใจเพิ่นแน่
อืมเอาผู้บังเสาแล้วใช่มามา อ่าๆเอ้ยเนาะ
ใจ
ซื้อขนมมาฝากเด็กน้อยไปพี่น้องเลย ก็เตอ
เพิ่นโทรบอก
เออกับเพิ่นทายให้เบิ่งดอกส่งไปหาดอก
อืม
จะต้อยเพิ่น
โอ้ย ดึกไว้อยู่เด้นี่เนาะ
อ่อน
น่ะขากันนั่นกับป๊า
เอาไว้แป๊บเดียว
เออแม่นแหละ
เตอ
มันอ่อนหน่อยบ่เฮิงหน้าหอน้ำเลย
ไวเลย
เฮาก็
เนี่ยก็บอกเขาบอกดอกหอน้ำนี่
ได้เอาเงินไว้ให้สร้าง
คือว่า
ไว้ซื้อใช้สอย เพราะว่าเฮาก็ให้ตามงานนี่นะ
คือว่าสร้างอยากเบิกบ่
เออ
อ๋
เออ
ว่างานเพิ่นก็ได้หลายได้ผู้
อ
เออ
โดย
เนี่ยมันแน่นะ
โหหลายเติบแหล้วงานกัน
เนาะไว้ซื้อคือประเดเป็นนัว
คือว่าบ่บ่มีข้าวกินบ่สร้างใช่บ่มีข้าวกินเจ้าบ่
เออเนี่ย
เออหวย
น้อยก็บ่มีคือกัน้
โอ ผู้อยู่ลุ่มนะ
น้อยลุ่มน่ะเออ
ลุงกับบ่มี
อยู่กลาง
โอ
แม่นว่าบ่มีแต่เฮาดอก
อยู่คนก็บ่มีคือกันได้แม่น
้
อันนั้นข้างลูกหลาย
ว่าดอก อืม
โอ้ยลุง
เรามีลูกน้อยอีก
เออยังลูกน้อยอีก
มีคือกันมีแต่เฮือน
ก็ว่าน่ะเฮือน
อ
ความทุกข์กัน
ื
กันมา
ม
ความยากแหละ
จะมาเฮ็ดแบบนี้แล้วอาศัยแต่เงินตัวนี้บาดนี้
ใหญ่แต่เฮือนเฮือนน่ะอยู่
บ่อยู่ไปหาต่างนี้
โดย
แต่ว่า
เมียอยู่เฮือนก็ค่าลูกน้อย
เบิดข้าวกิน
ถ้าลูกน้อยหาหยังก็บ่ได้
เมียเพิ่นก็ พาลูกน้อย
เลย
เออ
ตายเอาแล้วนี่เนาะ
ถ้าเฮ็ดหยังกันนี่นี่แหละผัวหาก็ใช้
คันได้เฮ็ดหยังน่ะอาศัยเงินตัวนั้น
เฮ้อมัน
กินน้ำผัวเลยนี่
ว่าซั่นซะ
คงคงคง
เอ
ผัวบ่ไปก็แล้ว
โอ
อ
ผัวบ่ได้ก็แล้วนะ
้ โดย
ว่าท่านซะ
นี่บ่มีเงินซื้อข้าวซื้อน้ำแน่เนาะ
โย
มัน
อืม
กันแหละกันเฮาผู้เดียว
อืม
เฮาผู้เดียวก็ยังว่าถ้าได้ซำใดซำหนึ่งก็ยังอันนั้นอยู่
ยังว่าผู้เดียวยังว่าปากผู้เดียวเนาะ
ว่าผู้เดียวยังพอหาชุบมา
เอออันนี้
อันนี้ที่
ชุบได้
ลูกเต้าอีเด้บ่
มีลูกลูกจะคนลูกแล้วอ่ะ
โอ้ยาคน
โอ้ยสี่หาคนมาได้น้อยว่านี่
สามคนสี่คนเลยเด้
อ่าตะ
ปั๊มกับปีอยู่คือไปจังเห็นหมอมันยางตอกแตกนี่แม่นแล้วนั่น
แม่นแหละลูกมันน่ะ
ถ้าว่า
ได้ขนม
นอกนอกจากเพิ่นบ่เฮ็ดแบบนี้แล้วก็เพิ่นหาเงินจั่งใด
ไปหาแยงบ่แดง
แง่บแดงขายคือกันก็ปล่อยนี่แหล้ว
ลาวอากอ้ายลาวอยู่ไหน
เลย
เนี่ยมันแดงเนี่ยมันแดง
อื
ปล่อยก็แง่
ครบมาแล้ว
ม
บแดง
อ่าตะ
แยงบ่ดอกบ่แดงไปนะ
มื้อละโลสองโลแล้วน่ะ
อืม
อันไข่มดแดงอันใด
เป่าโป๊กระป๋อง
อืม
อืม
กินมื้อโล
ค่อยได้อยู่
อ
สองโล
โยหลายหลายืแนวแบ่งไปแล้วก็ได้พริกปลาแดกแป้งนัวแล้วลูก
ม
เนาะ
แน่บันให้ขนมขนมแล้วไปเห็นหมูผัดไอ้แค่นั้นแหละลูกหลาย
โดย อื ม
อืม
สมมานี่คือกันโอ้ยเห็นได้โอ้ยว่าพังกูไข่อย่างเงี้ยก่อนว่ะ
เราก็มาเลยแล้ว
ใช้เพิ่นสิ เบิกเท่าใดลุงใหญ่
แล้วก็ย่างมาบอกเพิ่น
เออ
เท่าใดฮะ
เอาให้เพิ่นไว้ชื่อก่อนสองล้าน
โอ้ให้เพิ่นนับเบิ่งอยู่พอพออยู่บ่
อืม
หาเยี่ยม
มอบให้เพิ่นนับมา
เออขนาดนั้นก็ได้
เออนับเบิ่งดูฮะ
เบิ่งนะเบิ่ง
พออยู่บ่
เพราะว่าให้เอา
อืม
เออ
ไว้ให้เพิ่นชื่อก่อน
เออ
เออ
ซื้อข้าวซื้อน้ำ
โดย
พออยู่แล้ววะนับแล้วก็
พริกกระเดกเป็นนัว
อ๋อ
พอแล้วเนาะ
โอ้ยก็นับเบิ่งก่อนแล้วเว้า <laughs> เทื่อมัน
นี้
พอแล้ววะเนาะ
เทื่อมันขาดได้ซะ ให้นับเบิ่งนำกัน ถ้ามันพอแล้วก็เออ
เราว่ามีแต่ว่าเงินบ่พอเลย
พอ แม่นที่ว่าไปวิทย์ว่าเงินบ่พอแล้วก็ยังคาคือกันเด้
อันนี้เป็นอวกาศเนาะ
<laughs> โดยแม่น
ว่าเฮาก็เตรียมมาเรื่อยอยู่ดอกบ่ได้ป้าดอก
อืมเพิ่นเป็นปากเพิ่นของ
อืม
มาเบิ่งมาหยังอยู่เลยดอก
ฟ้าดอก
โดยมาอัปเดตจนแล้วพุ่นแหละจนเอาท่อลงพุ่นแหละสิมาเบิ่งขั้นตอนเอาท่อลงอีก
เออ
อย่าพาเอาลงปลาข่อยนะ <laughs> อย่าเบิ่งอีกที่เจ้าเฮ็ดเอาลงแบบใด
จะเบิ่งจะเบิ่งตอนสำคัญเนาะ
แม่น
น้ำไปแล้วจึงบอกเนาะ
เบิ่งตอนสำคัญพอลง
อืม
ไว้ให้ทางเพิ่นซื้อใช้สอยไปก่อน
อืม ซื้อข้าวซื้อน้ำแต่คือว่าบ่มีข้าวมีน้ำเนาะ
ที่จะช่วย ที่เสาที่น้ำเขาเนี่ย
อืมซื้อเปลือกถึงนัว
อืมพอจำนั้นแหละ
ซื้ออยู่ซื้อกิน
ที่ทำหมูนี่เนี่ยเนาะ
คันว่าบ่มี
โดย
มันบ่คือว่ามีเงินนอน
เอ้ามันยังคือเป็นจังซี่มันขาดบ่นี่
ที่มาอันนั้นเฮ็ดแทนกันบัดผู้นั่นบัดโอ้ยบ่มีเขากินว่าไปแน่บ่ได้ก่อนว่านะมันโอ้ยมันแล้วมันยากนะ
อืม
เราบ่กัดคือว่า
เพิ่นบ่ได้ไถนาบ่จ้ะบ่ทักอ้ายเพิ่นบ่ได้ไถนาบ่ผู้อยู่อืม
ไผกับพี่กับพี่มันเป็นมันก็ได้แต่บ่ตีเนาะคือบ่มีบ่บ่มี
อืม
อืมคันว่ามันบ่มีเลย
โดยโดย
หมู่อันใดที่แม่นความหมู่เบิดเฮาบ่มีเด้
โดยว่าจังใดไอ้กิคือสมอยแท้บัดนี้โอเคเนาะครบสองล้านเนาะอ่าโอเคบัดนี้
จะได้
ทางเบิดนี่
กลับ
ครับแล้วบัดนี้ได้ครับ
เด้อ
บ่ได้กินข้าวกินน้ำน้ำเพิ่นบ่
บ่โดยโดยขอบใจหลาย
ที่ให้ร้านนี่สื่อสารหาดอก
ๆโดย
ให้มันถ่ายให้เบิ่งอะนะ
โดยโดย
เองเด้อ
เออก็ซั่น
อ่าสิกลับปะโดย
แห้งคือกันนั่นแหละ
ดีมีแฮง
เหี่ยวมัน
เป็นใบบุญให้ผู้ทุกข์ผู้ยากนั่นแหละบ่าวเอ้ยเฮ็ดได้เนาะ
อ่าสบายดีเด้อทุกคนอ่าสบายดีโดย
เห็นแล้วเลิกแล้วสำ
แล้วบัดนี้
โอเคพ่อพี่น้องเอ้ยเฮากะอ่าทางทีมงานสร้างมันก็ได้เบิกเงินไปเนาะสองล้านก็ไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำหรือว่าซื้อพริกแปลกตึงด้วยเนาะก็ว่าก็มีอีกครอบครัวเพิ่นทางเพิ่นก็ทุกข์ยากลำบากนั่นเนาะบ่มีข้าวกินเพิ่นก็เลยเบิกอ่าอ่ะแม่เอ้ยจะได้กลับแล้วบัดนี้ฮะสบายดีเด้อเฮ็ดหยังนี่แกงหน่อไม้วะนี่อ่าสบายดี ก็หากระต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้
ใช้เอาข่อยก็ได้เด้อบ่งามดอก
โอ้ยมันบ่เกี่ยวดอก <laughs> งามบ่งามก็ตาย <laughs> ข้าวกล้องก็งามเบิด <laughs> อ๋อเด้อ
คนก็ว่างามอยู่ได้บัดเข้าไป
อืม
มากก็ได้บ่เกี่ยวก็ได้
เกี่ยวกับดอกกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
โชว์เด้อจากก็บอก
ยังผู้
ไปสวน
ผู้ชายก็โสดบ่
<laughs>
ฮะนึกว่าโสด <laughs> สาวต้อยว่ากี่ตัวเลยสาวต้อยนี่
เออยอม
เออลูกติดสวนลูกติด
ยันว่าโสดอืมคือคือสาวต้อยนี่บ่แม่นเนาะว่าลูกเพิ่นกัน
ลูกก็ได้ มันเป็นสิได้กลับเลยเนาะ
โดย
หากินหน้าบ่แล้วเฮาก็ได้
<laughs> กับหนึ่งใหญ่ก็มีเวียกแน่
แม่
เนาะมีเวียกอยู่ทางบ้าน
สิได้กลับเด้อบัดนี้เด้อ
อ่า
นายสิมาเยี่ยมมายามอีกอ่าสบาย
สบายดีเด้อสบายดี อ่าโอเคทางเฮาก็สิได้ลาได้แม่เอ้ยบัดนี้ก็โดยสบายดีเนาะกลับบ้านกลับช่องก่อน
กับบัตรกับซอง ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
โดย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  โดยโดยโอเคเนาะได้บังมี่บ่
เออมี
อืม
เนียนเด้
บ่ได้บังมี่เมื่อได้ของฝากเมื่อกินได้ซะมื้อนี้ <laughs> โอ้ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อพ่อเด้อโดยให้อยู่ดีมีแฮง
สุกมันมันทันได้สุกเดือน
โอ้ยามได้เป็นชุกนะ
เดือนหน้านี่
ป้าเดือนหกพุ่นบ่
เดือนหน้าเดือนฮื้อนี่ก็
อืมโอเคจ้ะขอบมุกขอบใจหลายพ่อเอ้ย อ๋อก็เป็นเท่าไหร่ยังไงคือเป็นกระสอบวะ <laughs> ว้าวันนี้ก็ได้ของฝากจากเพื่อนเนาะ ได้บังมี่มื้อเนียนพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าตัว หมากใหญ่หมากใหญ่นี่นี่ อ่าโอเคจะได้กลับบ้านกลับช่องแล้วเนาะ อ่าก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปเข้ามาเบิ่งมาชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามบ่าวสีพองในเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวสีพองในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งอยู่ทางใดก็ได้เนาะ อ่าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นำแน่เนาะ อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้บ่าวสีพองขอลาคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีพี่น้อง